ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
เงินทองไหลมา
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง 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 ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
<laughs> สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลย
จะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
สายฟ้าฟาด ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
สวรรค์และโลกเปิดออกธรรมชาติเงียบสงัดก่อกำเนิดสรรพสิ่ง เทพเจ้าแห่งไฟและน้ำต่างแก่งแย่งช่วงชิงสวรรค์และโลกต่างวุ่นวาย
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
รวบรวมพลังทุกสรรพสายฟ้ากำหนดโลกใหม่อีกครั้ง
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลย
ลูกแก้วน้ำ
ความหวาดกลัวของเจ้าซะเถอะ
สุดยอดไปเลย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
โชคหล่นทับ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
รวบรวมพลังทุกสรรพพวกเขาเสียกำหนดโลกใหม่อีกครั้ง
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
รวบรวมพลังทุกสรรพสิ่งกำหนดโลกใหม่อีกครั้ง
Perfect.
รวบรวมพลังทุกสรรพสิ่ง
ฮิ
กำหนดโลกใหม่อีกครั้ง
เจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ลูกแก้วแช่แข็งทั่วล่า
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ลูกแก้วสายฟ้าพายุยักษ์
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ลูกแก้วลม เจ้าพวกโง่เขลาฉันกล้าฝ่าฝืนลิขิตสวรรค์
กิเลนน้อยมาแล้ว
เจ้าพวกโง่เขลาฉันกล้าฝ่าฝืนลิขิตสวรรค์
ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง